สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เชิญท่านได้มาชมโคลงเคลงนะคะ หรือว่าสำเหร่นะเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ก็เรียกชื่อแตกต่างกันไปตาม ท้องถิ่นนะคะ แถวภาคใต้เรียกว่ามังเร หรือว่าเบ หรือว่ามะเร หรือมังเครนะคะ โคลงเคลงนะคะ เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ นะคะก็มี ดอกนะคะสีม่วง เรามาดูดูดอกกันนะคะ ว่าดอกเนี่ย เป็นดอกชนิดใดนะคะก็จะมีทั้งเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะคะเขาเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศค่ะนะคะ สังเกตได้ดูเลยค่ะมีทั้งเกสรเพศผู้และก็ เกสรเพศเมียนะคะรังไข่ก็จะอยู่ใต้กลีบดอกอะค่ะ นะคะ อพอ ผลแก่ค่ะเปลือกจะแห้งและก็แตกออก เนื้อในผลนะคะจะเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงอมแดง เนื้อนุ่มค่ะ มีเมล็ดจำนวนมากตามที่ท่านเห็นนะคะ ถามว่ารสชาตินี่อร่อยไหม อร่อยค่ะอร่อยมากเลยค่ะสมัยเด็กๆนะคะก็ไปสวนยางนะคะพอสุกเนี่ยก็จะเก็บกินนะคะอร่อยหวานหอมชื่นใจค่ะเดี๋ยวดิฉันจะทดลองให้ท่านได้ดูนะคะว่ารับประทานได้จริงๆค่ะ นะคะมีประโยชน์มากนะคะสรรพคุณของ โคลงเคลงหรือว่าสำเหร่นี่ค่ะ นะอย่างแรกก็คือใบอ่อนนะคะ ใบอ่อนเป็นอาหารรับประทานเป็นผักสดนะ ผักสดทั่วๆไปนะกินอร่อยมากนะคะ ส่วนใบอื่นๆก็มาต้มกับน้ำใช้ล้างแผล ที่เป็นหนองเพื่อไม่ให้เป็นแผลเป็นนะคะใช้รักษาโรคท้องร่วง โรคบิด นะคะบำรุงตับแล้วก็ไตค่ะ แล้วก็ดอกนะคะ อืมเป็นยาระงับประสาทด้วยนี่คือคุณค่าของพืชในท้องถิ่นนะคะโคลงเคลงหรือว่าสำลี มีมากนะใน สวนยางพารานะคะภาคใต้บ้านเรามีประโยชน์เป็นพืชสมุนไพร มีคุณค่ามากมายทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องร่วมอนุรักษ์ พืชที่มีค่า มีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเพื่อ ให้ได้ใช้ประโยชน์จริงๆเพื่อชีวิตที่มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรง วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอโคลงเคลงหรือว่าสำเหร่ไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
บ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ